สวัสดีค่ะ แม่แต้มช่อง Masami Family นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาวัดไทยในญี่ปุ่น มาทำบุญกันค่ะ เป็นวันทำบุญวันอารัสาหบูชานะคะ แล้วอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเข้าพรรษา วันนี้พระท่านก็จะให้เวียนเทียนด้วยนะคะ ให้เวียนเทียน ให้ถวายเทียนเข้าพรรษาด้วย วันนี้แม่แต้มก็มากับลูกชายสองคนนะคะ มาทำบุญวันเข้าพรรษากันค่ะ เพราะว่าเราสองคนส่วนมากก็จะทำกิจกรรมกันไม่ค่อยได้มากันนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
คุณโยมสัญญาคุณโยมยุพา ที่ออกโรงทานเป็นโรงแงะทอดก็ดีแล้วก็คนรู้ศิษย์วัดปากน้ำที่ออกโรงทานเป็นข้าวเหนียวหมูทอดไข่ม้วนก็ดีแล้วก็โมทนาบุญกับโยมนิชนันมิโดริคาว่าก็ที่ออกโรงทานเป็นน้ำขนมข้าวกล่องน้ำลำไยก็ดีแล้วก็โมทนาบุญกับคุณโยมชมพู่โรงทานเป็นแกงขนุนโมทนาบุญกับโยมไก่ ที่ออกโรงทานตอนนี้ท่านเจ้าคุณก็ข้างหลังก็กำลังสร้างพญานาคนี่นะโยมท่านใดอยากจะไปชมก็เดินไปโยมถ้าเดินไม่ไหวก็รถมันขับไปได้นี่โยมนะข้างหลังไปได้ไปชมได้ ตอนนี้วัดก็ เดินจากข้างหน้าไปข้างหลังได้นี่นะมีอะไรให้ญาติโยมได้ชมพระเดชพระคุณท่านก็กำลังจะสร้างนะก็คงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ท่านก็กำลังจะสร้างห้องน้ำนะห้องน้ำก็ห้องน้ำตรงนี้นะโยมที่โยมเข้าๆกันแหละเวลาท่านบอกว่าเวลากฐินแล้วก็ รู้สึกว่าโยมจะเข้าคิวกันเยอะ มันก็ไม่ค่อยพอก็เลยทำห้องสุขา ทำไมเขาตั้งชื่อว่าสุขาเวลาเข้าไปแล้วเป็นไง เออจากปกตินี่โอ้โห ทุกข์หนักเลยโยมพอเวลาเข้าห้องสุขาเป็นไง เออมีความสุขสบายนี่นะเขาก็เลยเรียกว่าห้องสุขานี่นะอ่าห้องที่มันเข้าไปแล้วมันจะมีความสุขนี่นะก็คือท่านก็จะปรับปรุงแก้ไขทำห้องน้ำใหม่ก็ญาติโยมอยากจะร่วมบุญกันก็ขอเชิญได้นี่นะแล้วก็ร่วมบุญกัน สร้างห้องน้ำก็ดีหรือจะสร้างพญานาคก็ดี ก็ถ้าโยมมีกำลังทรัพย์มีกำลังปัจจัยก็ร่วมบริจาคได้นะโยมนะอันนี้ก็ แจ้งให้ญาติโยมได้ทราบบางคนก็อาจจะมีกำลังก็ร่วมบุญกันไปนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนิดหนึ่งก็คงได้เวลาแต่ว่าโยมก็คงจะบิณฑบาตแป๊บเดียวนี่โยมนะคงจะเพราะว่าโยมไม่เยอะมาก
เราก็เข้ามาในโบสถ์กันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโบสถ์ โบสถ์ที่วัดปากน้ำนะคะ ภายในโบสถ์ค่ะ ที่สุดที่อยากจะเป็น
มันสบายด้วยนะ เดี๋ยวข้าจะได้ ข้าจะได้มีปีกบ้างเรา
โอ้นี่ยังมาหมอด้วยกันกันนี่
<laughs>
อะระ สัมมาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรม สา สัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะ ติอิติปิโสภะคะวาอะระหัง มาสัมพุทโธวิชาจาร สัมปันโนสุขโต โลกวิ อนุตตรปุริสธรรมสารถิ ทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตรปุริส มาสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขา ภะคะวตาธัมโมสันทิ อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะ โกปัจจตังเวทิตาโพวิน หิติสวากขาโตภะคะวตา โมสันทิติโกอากาลิ เอหิปัสสิโกโอปัญญิ ปัจจตังเวทิตาโพ วิ หิติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันทิติโกอากาลิโกเอ สิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวะขาโตภะคะวตาธัม สันทิติโก
เหมือนง่วงนอน
อากาลิโกเอ ปัสสิโก โอปัญญิโกปัจ ตังเวทิตาโพวิน หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะ สาว กสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุ เอสะภะคะวะโต ปุญญาเกตังโล สา ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
สุปฏิปันโน ภะคะวะ สาวกสัง โอชุปฏิปัน โยมที่ไว้แล้วก็พระที่โยมที่ไม่เสร็จ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปะ โนภะคะ สาวกสังโฆยะทิ จา ริปุริสยุคา หาปุริสปุคลาเอสะภะ สาวกสังโฆอา
อาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลี
โยมยังไม่จบก็มีนะ โยมสงสัยองค์องค์องค์ สุดท้ายเนี่ย
最後じゃん。
มาจากอีกวัดหนึ่งนะมันคือสวดมนต์เนี่ยท่านจะไว
一番最後じゃん。
เพราะว่าท่านไม่รีบบิณฑบาต เพราะว่าปากน้ำเนี่ยเวลาท่านสวดเนี่ยสังเกตอาจารย์เขาจะสวดช้านิดนึงคือจะให้โยมสวดด้วยแล้วเราคือจะเราสวดเนี่ยเขาเรียกว่าทางวัดปากน้ำเนี่ยเราจะสวดแบบสังโยค นะคือสังโยคคือหมายถึงว่าสวดไปเรื่อยๆแหละมีจังหวะหยุดเพียงแต่ว่าให้หยุดมีวรรคให้หยุดตรงที่ว่าเป็นทีฆะเป็นรัสสะ เป็นสระอะคือเขาเรียกว่าเป็นแม่กน วัดปากน้ำเนี่ยสวดตามแม่กน คือเสียงอักอีอุอักอีอุ
なんか落ちたよ。
เสียงเสียงเนี่ยอันนี้เสียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนเขาคือวัดปากน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าสายมาตรฐานแต่ว่าอาจารย์ท่านองค์สุดท้ายเนี่ยมาจากวัดโมลีเด็กนักเรียน
下に見て。
แล้วก็ต้องรีบรีบบิณฑบาต ตื่นแต่เช้าต้องรีบบิณฑบาตเพราะนั้นมนต์เนี่ยจะไวนิดหนึ่งคือท่องได้แหละ อ่า
いいよ、入れて。
これも
ここでもいいよ。
これもいいよ。
うん。
これもいいもん。これでもいい。
はいよ。うん。はいよ。
オーケー行こう。
け、
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ